สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเครื่องดื่มโกโก้ปรุงสำเร็จชนิดผง ตราแคทเธอรีน สูตรไม่มีน้ำตาล ไม่มีคอเลสเตอรอล เป็นโกโก้แบบลดน้ำหนักนะครับ นี่นะครับ ซองแบบนี้นะครับ มีซองเล็กทั้งหมด 5 ซอง แต่ละซองน้ำหนัก 15 กรัม ซื้อมา 69 บาท สั่งซื้อทาง Shopee นะครับ ส่วนประกอบภายในซอง ผงโกโก้ โกโก้แท้จากประเทศเนเธอร์แลนด์ ผงแครอท ครีมเทียมจากถั่วเหลือง สารสกัดจากกระบองเพชร สารสกัดจากใบแปะก๊วย สารสกัดจากถั่วขาว จัดจำหน่ายโดย บริษัท ECC International จำกัดมหาชน เขตยานนาวา กรุงเทพมหานคร โกโก้แคทเธอรีน ชงได้ทั้งแบบร้อน แบบเย็น ร้อนก็อร่อย เย็นก็อร่อย คราวนี้เราชงแบบร้อนให้ดูก่อนเลยนะครับ Catherine Cocoa 1 ซอง 15 กรัมนะครับ น้ำร้อนมันจะจัดนะครับ 150 ml แบบร้อนเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปแบบเย็น Catherine Cocoa 1 ซอง 15 กรัม น้ำร้อนมันจะจัดเลยนะครับ 80 ml ประโยชน์และข้อดีของโกโก้แคทเธอรีน ช่วยในการควบคุมน้ำหนัก ปรับสมดุลของระบบขับถ่าย ช่วยเผาผลาญไขมัน เสริมสร้างมวลกล้ามเนื้อ ช่วยทำให้อารมณ์ดี ลดภาวะซึมเศร้า ข้อควรระวังนะครับ เด็กและสตรีมีครรภ์ไม่ควรรับประทาน โกโก้แคทเธอรีน โกโก้ช่วยลดน้ำหนัก บล็อกไขมัน สร้างหุ่นลีน AOS ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ